เคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตเราบางครั้งก็หนักหนา ทั้งที่จริงๆ แล้วของที่เราแบกไว้อาจไม่ใช่สิ่งจำเป็นเลยสักนิดก็ได้ ในวันนี้เราจะชวนคุณมานั่งคุยกันสบายๆ เหมือนเพื่อนรู้ใจ ว่าอะไรในชีวิตคือของจำเป็นที่เราขาดไม่ได้ และอะไรคือของประดับที่แค่มีไว้ให้ดูดี แต่ไม่จำเป็นต้องมีเสมอไป เพื่อให้ใจเราสบายขึ้น เบาขึ้น และมีความสุขมากขึ้นอย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรัก เพราะพลังใจดีๆ แค่ไม่กี่นาทีต่อจากนี้ อาจเปลี่ยนทั้งวันของใครบางคนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลังคำพลังใจ กับไพรจิตร วรโชติธนนันท์ที่นี่เราค่อยๆพูดกันในเรื่องของใจ เรื่องของชีวิต และแรงบันดาลใจเล็กๆ ที่อาจทำให้หัวใจของคุณอบอุ่นขึ้นทุกครั้งที่กดเข้ามาฟัง วันนี้อยากชวนคุยในหัวข้อที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากๆ แยกแยะให้ออก อะไรในชีวิตของเราเป็นของจำเป็น อะไรเป็นของประดับ ลองหลับตานิดหนึ่งนะคะ แล้วนึกถึงสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตตอนนี้ บ้าน รถ โทรศัพท์ เครื่องสำอาง กระเป๋าแบรนด์เนม งานประจำ ความสัมพันธ์ ความฝัน เวลา หรือความสงบใจ ทุกอย่างในนั้นสำคัญจริงไหม หรือบางอย่างแค่มีเพราะคนอื่นมี หรือเพราะเราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเราก็มี ของจำเป็นในชีวิตไม่ใช่ของมากมาย แต่คือของที่ทำให้เราอยู่ได้และเป็นสุขได้ ของจำเป็นไม่ได้หมายถึงของแพง ของจำเป็นไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องมีเหมือนกัน ของจำเป็นคือสิ่งที่ถ้าไม่มีเราจะไม่มีความสุข หรือไม่สามารถดำรงชีวิตต่อไปอย่างมีคุณภาพได้ มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆอย่าง เวลานอนให้เพียงพอ ข้าวอุ่นๆสักจาน น้ำใจดีๆจากใครบางคน งานที่เราทำแล้วรู้สึกมีคุณค่า การดูแลตัวเองออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ฉันเองเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยไล่ตามของมากมาย ซื้อของเพราะลดราคา กินหรูเพราะกลัวตกเทรนด์ พยายามแต่งตัวให้ดูแพง ทั้งที่ใจในวันนั้นเหนื่อยจนอยากแค่นั่งอยู่เฉยๆ แล้ววันหนึ่ง ร่างกายก็ประท้วง หัวใจก็พูดว่า เหนื่อยกับการใช้ชีวิตแบบที่ไม่ใช่ตัวเรา นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้กลับมาถามตัวเองว่า อะไรกันแน่คือของจำเป็นที่จะอยู่กับเราจริงๆ ของประดับไม่ผิด แต่ถ้าแบกไว้เยอะเกินไป ใจก็จะหนัก ของประดับไม่ได้แปลว่าไม่ดี แต่คือของที่เราเลือกจะมี ไม่ใช่จำเป็นต้องมี มันเหมือนต่างหูสวยๆ ที่เสริมลุคให้เราในวันพิเศษ เหมือนรถคันใหม่ที่ทำให้เดินทางสะดวกขึ้น เหมือนมือถือรุ่นล่าสุดที่ถ่ายรูปชัดขึ้น แต่ถ้าวันไหนต่างหูหาย มือถือพัง หรือรถเสียต้องเข้าศูนย์ ชีวิตยังต้องเดินหน้าต่อได้ ไม่ใช่เสียศูนย์ไปด้วยของประดับเหล่านั้น หลายครั้งของประดับถูกใส่ไว้ในหัวใจเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เราแบกคำว่า คนอื่นต้องเห็นว่าเราประสบความสำเร็จ เราเหนื่อยเพราะกลัวถูกเปรียบเทียบ เราเครียดเพราะอยากรักษาภาพลักษณ์เอาไว้ แต่ลืมไปว่าจิตใจที่สงบ เบิกบาน และมีความสุขในชีวิต ไม่ต้องประดับอะไรเลย ก็ยังงดงาม ยิ่งลด ยิ่งเบา ยิ่งชัดเจนว่าอะไรคือหัวใจของชีวิต ลองเปิดตู้เสื้อผ้าดูสิคะ เสื้อผ้าที่เราใส่บ่อยจริง ๆ มีไม่กี่ชุดเองใช่ไหมคะ แล้วเสื้อผ้าอีกเกือบครึ่งตู้อยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหนแล้ว ชีวิตก็เหมือนตู้เสื้อผ้า ของที่เราใช้จริง ๆ มีน้อยกว่าที่คิด บางคนมีนาฬิกาสิบเรือน แต่เวลาเดียวกัน บางคนมีรองเท้า ยี่สิบ คู่ แต่ใส่เดินแค่คู่เดียว แต่จิตใจที่เบาคือใจที่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เติมพลังให้เราได้จริง ๆ ไม่ใช่ของที่ทำให้เราดูดีต่อหน้าคนอื่น แต่ทำให้เรารู้สึกดีเมื่อต้องอยู่กับตัวเอง การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่ได้หมายถึงต้องตัดทุกอย่างออกจากชีวิต แต่คือการรู้คุณค่าของสิ่งที่มี และเลือกเก็บไว้แค่สิ่งที่จำเป็นกับใจเราจริง ๆ ในวันที่โลกเต็มไปด้วยสิ่งล่อตาล่อใจ การจะอยู่อย่างเรียบง่าย อาจดูเชยในสายตาของคนอื่น แต่การไม่ไหลไปตามกระแสไม่ใช่เรื่องน่าอาย ตรงกันข้ามมันคือความกล้าหาญ กล้าที่จะอยู่กับสิ่งที่เพียงพอ กล้าที่จะไม่ยึดติดกับการต้องมีมากกว่าคนอื่น กล้าที่จะยอมรับว่าชีวิตที่สงบอาจไม่ได้มาจากความสำเร็จที่คนอื่นมองเห็น แต่อาจมาจากใจที่รู้ว่าเรามีพอแล้วจริงๆ ลองถามตัวเองเบาๆทุกวันนะคะว่า วันนี้เรากำลังใช้ชีวิตอยู่กับของจำเป็นหรือของประดับกันแน่ และถ้าหัวใจคุณบอกว่า ตอนนี้แบกของประดับไว้เยอะเกินไป ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะวางมันลง ให้ใจเราเบาขึ้น เพื่อจะมีแรงเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เบิกบาน ขอบคุณที่ฟังกันมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าพลังใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้เจอกันอีกในตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณรักและหวังดี เพราะคำพูดดีๆ เพียงไม่กี่นาที อาจเป็นกำลังใจที่เขาตามหามานาน เจอกันใหม่ในช่องพลังคำพลังใจ เขาให้คุณใช้ชีวิตวันนี้ด้วยใจที่เบาและสุขสงบอย่างแท้จริงค่ะ